สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ ยายกะสิพาหาเก็บผักจ้า อยู่ในสวนเด้อจ้าเด้อ นี่ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวบ่ได้ไปทางไหนดอกจ้า บ่ได้ลงท่งลงท่าดอก หากินในสวน ยายสิถ่ายรีวิวในสวนเนาะจ้าเนาะนี่ หาหยังนี่ มาหาหยังนี่เฒ่า
หาของดี
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายสู่ผู้สู่คนแหน่เด้อจ้าเด้อ นี่ เอา ปื๊ด เบิ่งติล่ะพี่น้อง ผักเสี้ยน เก็บเอาไปคั่นเนาะจ้าเนาะ
ลกเลย
ลกให้ติด
ลก ลก โตใหญ่จัง
ลกเอา ลกเอา
ลกเลย
ป๊าด นี่
มันมีผักขมนำบ่นี่พ่อ
ผักขมนำตัว
มีหอดผักขม มีซุอย่าง
เขาก็เล่าขวดขวดแล้ว
เออ พี่น้องเห็นบ่
เอาไปลวก
เก็บเอาเลย เอาไปคั่นส้มกินแซ่บๆ ไปเลย เห็นบ่พี่น้อง ผักเสี้ยน หาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้าเนาะ
ผักขมก็ลวกแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาเก็บ ยายสิเอาไปให้น้องสาวคั่นเนาะจ้าเนาะ
ลาวฮู้คั่นเด้ยาย ลาวบ่ฮู้คั่น
ยายบ่เคยคั่น
กับทวด ลาวคั่นแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง
กับยายทวด เราบ่เคยขายดอก มีแต่คั่นกิน
คั่นแจกพี่น้อง
การแจกพี่น้องเนาะพี่น้องนี่ เบิ่งติล่ะ
แล้วมันนี่ น้ำลาวบ่ทิ้งเลยพี่น้อง
แล้วซดเอา
แล้วซด แล้วใส่
คั่น คั่น คั่นแล้วก็ คั่นแล้วเอาน้ำถิ่มก่อน เดี๋ยวค่อยแช่
บ่แม่น
ตัวเป็นแล้ว เออ ตัวเป็นแล้ว แต่ตัวนี้
ลาวบ่เคยเอาทิ้ง ลาวสะ ลาว
แต่ตัวนี้ไปคั่น วิธีคั่นเพิ่นกะ ไปนี่ก็ไปล้างเนาะจ้ะ ล้างเพิ่นกะคั่น คั่นแล้ว น้ำอิหยังเขาเอิ้น
น้ำหื้มมันพี่น้อง
น้ำหื้มมันออกแล้ว เขาก็เอาน้ำเข้าแช่เนาะจ้าเนาะ คนนี้ก็เอาน้ำเข้าแช่ คนนี้ก็เอาน้ำธรรมดาแช่ เอาน้ำใส่เกลือนิดๆ แจ่ว อุ้ย แซ่บพี่น้อง เก็บเฒ่าเก็บ มือ
บ่เก็บสิได้คั่นพี่น้อง
ปาดเลยติ เอาหาง พี่น้องเห็นบ่ ยายสิให้เบิ่ง ยายสิให้เบิ่ง เบิ่งบักแพงยายเบิ่งติล่ะ หนึ่ง สอง สาม อุ้ย ตัวนี้สองหน่วย หรือหน่วยหนึ่ง สี่ อู้ หน่วยหนึ่ง ปื๊ด
เจ้าของหลง
หน่วยงามๆ เลยจ้ะ ห้า เจ้าผุ่น เปิด แกมเหมือนหลานนี่ นี่ตัวนี้กำลังแกง มาเอาในยายเด้อพี่น้องนี่ ปื๊ด สี่ห้าหน่วย ยายก็เก็บตัวแก่ไปไว้แล้วห้าหน่วย นี่ยังแก่มาอีกอยู่ กินบ่ทันเนาะจ้ะเนาะ ขนาดเครือเดียวเด้อพี่น้องนี่ เครือเดียว นี่ เห็นบ่ นั่น อ๋อ เก็บ โอ้ย
ตัวนี้ น้ำลายกระเทียมนะ
อ๋อ โอ้ย ไม่บัวละพอกละผ้า
โตดอกดอกเอาไว้
ตัวดอก ตัวดอกก็ลกลกแล้วก็เด็ด
ลกลกแล้วก็เด็ด
เต้
ตัวดอกแล้วก็เอาอันนี้แล้วก็ไป
นี่แหละ นี่แหละสีมือคนขันน้องสาวนะจ๊ะนะ น้อยจะนี่ นี่สีมือคนขัน
เพิ่งก็เก็บไปแกงครับ
เออ เก็บบ่แกงบ่ทัน
แกงบ่ทัน
เออ กินบ่ทันเนาะจ้ะ กินสามเฮือนสี่เฮือนบ่ทัน
เอาคืน นี่นะ เอาแต่ตัว
เบิ่งติละบักแพง เครือเดียวเด้อพี่น้อง
เอาตัวหน่อยอย่าเพิ่งเอา เอาตัวดอกกัน
กินบ่ทันจนแก่หมดเลย พี่สาวก็มาเอาไปแกงก็ สามสี่ห้าเฮือนนี่กินบ่ทันเลย โอ้ย ปลูกดกอีหลี เออ เบิ่ง
เอาตัวหน่อยไว้เด้อพี่น้อง เอาไว้เถอะ
ไว้จะลก ขันใหม่
บุรพากำลังงาม
อืด พี่น้องเห็นบ่ ตัวนี้ บัวละพา อุ้ย กำลังเกิด หดใหม่ ปื๊ด งามงาม อุ้ย มาเอาไปใส่อ่อม ใส่แกง เก็บบ่ตั้งแต่อันนี่ ตัวนี้โตใหญ่แล้วเนาะ เฒ่าเนาะ นี่บัวละพา คือกัน ปาด เป็นหนานๆ เลยพี่น้อง นี่ ตาทองแล้วปลูกของไว้ถ้ากินดีเว้ย ทั้งพุ่น เดี๋ยวยายสิพาไปเบิ่งตาทองปลูกผักน้ำฝนเนาะ เฒ่าแม่นบ่ ตาทองปลูกผักน้ำฝน จ้าเนาะ นี่พี่น้องได้กระตาหนึ่งล่ะ นั่นลกออกนี่ติละอื่นนั่น ต้นเขาอื่นนี่ยังนั่น
ครับผม
ผักขมก็เอาตี หมัวไปแจ่ว แจ่วกับน้ำพริก กับปลาแดกกะแซ่บ
ยายแขวดีๆ
เออ ยายแขวดี
เพราะยุ่งว่านี่นะ
เฮ้ย โตเองโตอี
เอาเลยเนาะ
ไห้
บ่แม่น ว่า
ไห้แน่บ่เห็น
บ่มียุง ปื๊ด บัวละพานี่กำลังออก
ตกปฏิบัติว่าไงเนี่ย ตกค่อยๆ นะมา
เอามันแห้งก็บ่ได้ว่าดอก
<laughs> อ๋อ นี่แหละ
ผักกินหญ้ามันแซ่บ
ที่นี่ก็ฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะแดดก็ฮ้อนแห้งแห้ง
กินผักกินหญ้าก็แซ่บ
เห็นบ่ ปาดไปนี่ก็เอาหากมันออก คันอันใดอ่อนๆเขาอันนี้เทิงหากมันใด ไม่สิมืดแล้วพี่น้อง ไปบัดนี้ยายก็ มืดแล้วพอแล้วยายก็สิพาไปเบิ่ง ผักน้ำผุนตาทองที่ปลูกไว้อีกสวนหนึ่งตัวนี้อีกสวนหนึ่งโอ้มีหลายสวน พุ่นตัวพุ่นอีก หลายสวน ตัวพุ่นก็ปลูกแต่ บกอื้อ หรือผักทอง ทั้งผีปลูกของกินของอยากอยู่เป๊ะเฮือนเนาะจ้ะเนาะ อยู่ข้างหน้าเฮือนข้างหลังเฮือนก็มีทุกอย่างที่กินได้มาเอาในยายเด้อชุบผู้ชุกคน ไป
ไปพี่น้องไป
หน่วยนี่ พอแกงเนาะจ้ะเนาะนี่หน่วยอ่อนมัน
หมุนเอาเด้อพี่น้องเด้
แต่แก่สามหน่วยบ่ได้เอาไป
อ
เอาแต่ตัวหน่วยอันนี้ก่อนหน่วยมันแก่กว่านี้ก่อนยังสิเก็บเอ้ย นี่พี่น้องผักน้ำผุนของตาทองเด้อจ้าเด้อนี่ ปลูกสองนานนี่ผักน้ำผุนนี่ นี่ไว้ ปลูกไว้เป็นหัวแล้วยายก็ไว้ถ้าปลูกต้นที่เขา ทอกเนาะจ้าเนาะเห็นบ่ นี่ อ่ะ
มาตัดหากแล้วพี่น้อง นี่ กำลังไว้ให้เพิ่นมาขัน เพิ่นมาท่านได้ขันง่ายดอกเด้อพี่น้องเด้อ
แต่สิเฮ็ดไว้ให้เพิ่น
แต่สิเฮ็ดไว้ให้เพิ่น
เอาอันนี้ว่าพี่ เอาหอมมาก็ได้เอา อันนี้แม่จะดีดซอย เอาอันนี้ สวัสดีจ้า นี่พี่น้อง นี่เอาออกจังซี่ก็ได้ นี่โอ้ยังอ่อนอยู่พี่น้อง เฮ้ยนั่นเห็นบ่ นี่ดิดไปเออสี่เลยแล้วก็ เอาไปขันเนาะจ้า
แล้วต้มจืดใส่กระดูกหมู
ล้าง พี่น้อง เออยังอ่อนยังปูปูอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ คนใดเพิ่นเอาหอนหากมันได้พี่น้องนี่มันยังอ่อนอยู่นี่ยังปูปูอยู่ แยกก็สิดิดไว้ให้น้องสาวขัน เพิ่นก็ขันขันแล้วก็ไปล้างน้ำ น้ำพี่น้องเนาะ แซ่บแซ่บแต่อาหารอีสานบ้านเฮา หรือผักเสียน เห็นบ่
คือว่าเป็นหยังอยากกินเรื่องนี้
เฮ้ย มาดับ อุ้ยเนี่ยมากดให้แน่ อย่าปากดูพูด ตาทอง ตาทองเฮ็ดขางเฮือน หดของขางเฮือนมาจ้ะเนาะ
ปากแน่เราบอกว่า เราก็อยากปากเนาะ <laughs> ไม่เว้าว่าตาทอง
หดของขางเฮือน เก็บผักให้มาให้ยายแล้ว ยายก็มาบิดซอยกัน
มากดขาดแท้แน่
อีคือ
งาม เอ้ย เห็นบ่บิดจังซี่ เฮ้ย
บางคนเขาก็เอาหากเลยเด้
หมู่เขาเอาหากคนแน่
ต้นอ่อนๆ มันจะเอาหากพี่น้อง
มันก็อ่อนเมื่อเด็ด
อ่อนอยู่แต่
หากบ่อยากได้หากมัน
หากมันเขาว่ากินยากเขาว่า แข้วดีๆ เขายำกวดกวดกวดเลย
เว้ย แซ่บเด้อ ยายกินของหมักของดองบ่ได้ มันก็โดนเติบอยู่แม่ ยายก็เฮ็ดให้เห็นเพียงแค่นี้เลย บัดนี้ยายก็สิจบคลิป
ว่าเฮ็ดแล้วก็สิเอาไปล้างเด้อพี่น้อง ล้างแล้วก็เอาไว้เพิ่นมาคั่น พอดีเพิ่นไปเฮ็ดธุระอยู่
ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้แน่เด้อจ้าเด้อ คลิปยายเก็บผักเสี้ยน <laughs> ถ้ายายผิดพลาดประการใด เรื่องหยังเรื่องหยังกะขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ ยายเฮ็ดลงหน้าลงหลังเนาะจ้า ยายก็สิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีจ้า ยายรักพี่น้องเด้อจ้า เดี๋ยวคอยติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอีกครั้งจ้า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย